สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ติ๊ก ชิโร่เปิดใจรับบทป๋าดัน เก้า เกริกพล สำหรับนักร้องเสียงสูงในตำนานอย่างติ๊ก ชิโร่ที่เป็นผู้ใหญ่ที่เคารพของเก้า เกริกพลและยังเป็นคนที่ปั้นเก้ามาเองกับมือ ซึ่งตั้งแต่ที่มีข่าวว่าน้องโดนโกงค่าตัวถึงขั้นที่น้องนั้นต้องฟ้องเพื่อดำเนินคดีกับนักร้องสาวคนดัง ทำให้ติ๊กถูกโยงไปด้วยเพราะเก้าถือว่าเป็นลูกชายอีกคนที่รัก ก่อนหน้านี้ทั้งติ๊กและเก้าได้ไปออกรายการแซ่สตอรี่ทางช่องอมรินทร์ทีวีและมาเคลียร์ประเด็นดราม่าร้อนๆต่างๆโดยติ๊กได้บอกว่าเรามีสัมพันธ์ไมตรีด้วยกันที่ดีตั้งแต่รายการ The Voice Kids เพราะเราก็รักเขาเราทราบประวัติเขาเป็นเด็กเก่ง ตั้งแต่ สามสี่ ขวบเป็นเด็กกตัญญูหาเลี้ยงครอบครัว สมัยก่อนดราม่ายากจนมากกว่าตอนนี้ ผมไปเจอเขาที่หาดใหญ่ไปเล่นคอนเสิร์ตหลังจบรายการไปแล้ว ก็ยังแวะมาหาพ่อติ๊กก็เลยมีโอกาสขึ้นเวทีด้วยกัน เลยสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ เราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน เหมือนคนไทยสมัยก่อนไปไหนมาไหนคิดถึงกัน มีกับข้าวไปมาหาสู่กันตลอดถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ และทางด้านเกล้าก็ยังบอกว่าผมรักและเคารพพ่อติ๊ก ทางครอบครัวผมเรารักและติดตามพ่อติ๊กมาก เราไม่มีสัญญากันครับ เป็นสัญญาใจตั้งแต่ The Voice Kids มีอะไรก็บอกพ่อตลอดตั้งแต่นั้นมาเร็วๆนี้จะมีเพลง จะปล่อยเพลงยิ่งลืมยิ่งจำ พี่ชายผมเป็นคนทำ ผมก็ขอบคุณพ่อติ๊กมากๆสำหรับโอกาส พ่อติ๊กเป็นคนดีมากๆสำหรับทุกเรื่อง ไม่ปิดกั้นอะไรเลย รักพ่อติ๊กมากๆ นั่นเองล่ะค่ะ